Good morning, everyone. It's time to study English again. How are you today? สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน วันนี้ก็ถึงเวลาเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูอีกแล้วนะคะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ Okay, today we are going to do the exercise on page number 86, 87, and 88. Okay, everyone, if you ready, let's go.
Okay, students, now we are on page number 86. Exercise C. It is cold in winter. They are going out. ให้นักเรียนตอบคำถามจากภาพที่กำหนดให้ Okay, everyone look at the picture. ค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ There are two people in the picture. Who are they? Yes, they are mom and daughter. นั่นก็คือ แม่กับลูกสาวนั่นเองนะคะบนโจทย์เขาบอกว่าดูตรง exercise 4 นะคะ เขาบอกว่ามันคืออากาศหนาวในฤดูหนาว พวกเขากำลังจะออกไปข้างนอก ทีนี้เด็กๆมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงที่เขาบอกว่า guess อันนี้ก็คือให้เราเดานะคะ เดาหรือคาดคะเนนะคะ ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ โอเค เด็กๆดูตามคุณครูนะคะ ดูที่ประโยคแรกนะคะ เขาถามว่า where are they going? Where are they going? คำตอบ they are going to จุดๆๆพวกเขาจะไปไหนคะ บนหัวข้อบอกแล้วว่าไปไหนนะ ไปข้างนอกนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเติมอะไรลงไป นักเรียนดูนะคะ ก็คือบนโจทย์ก็คือ they are going out นั่นเอง แล้วทีนี้นักเรียนจะเติมอะไรคะ เขาบอกว่าเขาไปข้างนอก ตรงนี้นักเรียนจะต้องเติมอะไร นักเรียนดูเองนะคะ คุณครูใบ้ให้แล้ว โอเค ถัดมานะคะ What are they wearing? เขาถามว่าพวกเขาสวมอะไร ดูของคุณแม่นะคะ mother ดูคุณแม่สวมอะไรคะ She is wearing จุดๆๆ and จุดๆๆนักเรียนดูมีอะไรบ้างคะ เติมลงไปนะคะ มีผ้าพันคอ สเวตเตอร์ แล้วก็กางเกงขายาวนั่นเองใช่ไหมคะ Next ถัดมานะคะ daughter ลูกสาว เขาสวมอะไรบ้างคะ She is wearing a jacket and จุดๆๆเขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็มีอะไรบ้างคะ ผ้าพันคอ แล้วก็กางเกงขายาวนั่นเอง คำศัพท์เขียนยังไง นักเรียนไปเปิดดูนะคะ ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ Page number 87 หน้า 87 Exercise D. Guess what is she going to buy? Look at the picture and write.
ให้นักเรียนดูภาพและทายว่าแม่กับเด็กหญิงกำลังจะซื้ออะไร โดยเขียนสิ่งที่นักเรียนทายว่าทั้งสองจะเลือกลงในช่องว่างที่กำหนดให้ ก็คือให้นักเรียนเดาหรือคาดคะเนนะคะ ดูที่รูปภาพว่าคุณแม่กับลูกสาวจะซื้ออะไรคะ จะซื้ออะไร แล้วให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะ โอเค นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ มีอะไรบ้าง นั่นก็คือมี jacket blouse dress pants straw hat skirt มีแจ็คเก็ต มีเสื้อของผู้หญิงชุดเดรสกางเกงขายาว มีหมวกฟาง แล้วก็มีกระโปรงนั่นเองนะคะทีนี้เด็กๆมาดูตรงกรอบสีชมพูข้างล่างนะคะ อยู่ตรงกรอบของเสื้อผ้าค่ะ อยู่ข้างล่างนักเรียนเห็นใช่ไหม มีอยู่ 4 คำ ก็คือมีคำว่า long long อันนี้แปลว่ายาว ถัดมา short short แปลว่าสั้น ถัดมา big big ใหญ่ และอันสุดท้ายก็คือคำว่า small small แปลว่าเล็กนั่นเองทีนี้เด็กๆไปดูที่คุณแม่ค่ะ คุณแม่กำลังคิดว่าจะซื้ออะไรคะ นักเรียนดูนะคะ I'm going to buy ฉันจะซื้อ ทีนี้เด็กๆดูตรงตัวอย่างที่เขาเติมมาให้ค่ะ a long dress นั่นก็คือชุด dress ยาวนั่นเองนะคะ นักเรียนจะต้องเอาคำศัพท์สี่คำ คำใดคำหนึ่งนะคะ มาเพื่อขยายเสื้อผ้าหรือสิ่งที่เราซื้อนะคะคำทั้ง 4 คำนี้เป็นคำ adjective นั่นก็คือคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะนำมาขยายคำนามนะคะคำนามก็เป็นเสื้อผ้าที่เราไปซื้อนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่า a long dress ที่เขาให้มานะคะ นั่นก็คือ dress ยาวนั่นเองทีนี้เด็กๆมาดูตรงเด็กผู้หญิงนะคะ I'm going to buy ฉันจะซื้อสมมุติว่าเขาจะซื้อหมวกฟาง เขาเป็นเด็กมันก็จะต้องเขาก็จะต้องใช้ขนาดเล็กใช่ไหมคะไซส์เล็กนั่นเอง ก็จะเป็น a small straw hat นั่นเองนะคะก่อนที่นักเรียนจะเอาเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของที่จะซื้อเติมลงไป นักเรียนจะต้องเติมคำที่เขาให้มาก่อน นั่นก็คือคำ adjective ที่บอกลักษณะนั่นเองนะคะก็คือมีคำว่า long short big small ที่คุณครูพาอ่านเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ อันนี้นักเรียนสามารถตอบตามความคิดของตัวเองได้เลยนะคะ ตอบตามใจได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมนำคำคุณศัพท์ทั้ง 4 คำมาวางไว้หน้าคำนามนะคะ วางไว้หน้าสิ่งของที่จะซื้อนะคะ ไม่ใช่เอามาทั้ง 4 คำนะคะ เลือกเอามาคำใดคำหนึ่งนะคะ ให้มันสอดคล้องกับรูปภาพนะคะ สอดคล้องกับที่เขาซื้อนะคะอย่างเช่น กระโปรงสั้นใช่ไหม นักเรียนก็ต้องบอกว่า short skirt นะคะ The last page for today, page number 88 หน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ หน้า 88 นะคะ Exercise E, look and write ค่ะ ให้นักเรียนดูภาพและเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีโทนี่และแอนนั่นเอง ดูตรงข้างล่างรูปภาพนะคะ ดูที่ประโยคแรกนะคะ The Johnson's family are going on a holiday. What are they wearing? เขาบอกว่าครอบครัวจอห์นสันนะคะ อันนี้ไม่ใช่ชื่อคนใดคนหนึ่งนะคะ จอห์นสันนั่นก็คือนามสกุลของเขาทั้ง 4 คนนะคะ ส่วนมากต่างฝรั่งนะคะ เขาจะเอานามสกุลขึ้นต้นนะคะ เขาจะเรียกว่าจอห์นสันนั่นเองนะคะ อันนี้คือนามสกุลของครอบครัวเขาทั้ง 4 คนนะคะเขาบอกว่าครอบครัวจอห์นสันนะคะ จะออกไปเที่ยววันหยุดนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เขาถามว่า What are they wearing? พวกเขาสวมอะไร อันนี้นักเรียนก็ดูที่รูปภาพนะคะ คนแรกนะคะ father ก็คือพ่อนั่นเอง He is wearing a T-shirt and jeans ก็คือคุณพ่อสวมเสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนนั่นเอง Okay, next, look at mother ค่ะ นักเรียนดูที่คุณแม่ค่ะ คุณแม่สวมอะไรบ้างคะ She is wearing a จุดๆ and จุดๆนักเรียนดูรูปภาพแล้วก็เติมลงไปนะคะ ถ้านักเรียนจำคำศัพท์ไม่ได้เปิดกลับไปดูหน้าที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่สวมเสื้อของผู้หญิงใช่ไหมคะ เสื้อผู้หญิงภาษาอังกฤษว่ายังไง นักเรียนไปเปิดดูนะคะทีนี้ไปดูที่โทนี่ค่ะ He is wearing a จุดๆแล้วก็อะไรบ้างคะ and จุดๆนักเรียนก็เติมลงไปนะคะ ทีนี้คนสุดท้าย and she is wearing ค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ เขาสวมอะไรคะ and นั่นก็คือมีเขาสวมเสื้อผู้หญิงและกระโปรงนั่นเองนะคะ ประโยคสุดท้ายนะคะ They are going to จุดๆพวกเขาจะไปที่ไหน อันนี้นักเรียนสามารถตอบตามความคิดเห็นตอบตามใจนักเรียนได้เลยนะคะ อาจจะไปช้อปปิ้งหรืออะไรนักเรียนก็สามารถตอบได้ตามใจนักเรียนได้เลยนะคะ That's all for today. Have a nice day. See you again next time.